ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น
เปียโน
Piano 2 นี่ piano tiles 2 นะคะ
อยาก
ก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ
ดีซันตาคลอส
ตอนนี้เราอยู่กับดาจิกาเบล สวัสดีซันตาคลอส
ให้ส่งจดหมายอะไรเนี่ย
โหโหสวัสดีอ่ะได้มาจากไหน
โอ้ยเสียเวลาจริงๆเลย
โอ้ยใครส่งจดหมายมาเนี่ยแมนเสร็จด้วย
เสร็จเหรอ ฉันไม่เอาอ่ะ
โอ้ยฉันไม่เอาอ่ะ
เอาแล้ว
จะมายุ่งทำไมความสุขของฉันนะ
ฉันไม่รู้จัก ฉันโง่ภาษาอังกฤษ
เอาละ
ดูคลิปกัน
เราดูคลิปกันดีกว่า โอ้โห เสียงดังมากเลยอะลดเสียงซะหน่อย เสียงดังมากเลยนะคะ
มันแค่แป๊บเดียวเองนะ
จึงต้องใส่เอฟเฟกต์เสียงเข้าไป โหลดฟรีนะ
โหลดฟรีได้แล้ว
โหลดฟรี
Google Play Store
โหลดฟรี
และ App Store ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาโหลดฟรีนะอีหลาโหลดฟรีเด้อ
ได้ฟรีมันหนึ่งอันแล้วนะคะ
ห้องข่อยเอง
เรามาเล่นจิงกะเบลกันเลยดีกว่า ขอเล่นหน่อยนะซันตาคลอส
สิมากินกับเบลในเฮ็ดหยัง
กาเบลจิงกาเบลจิงกา
เล่นเลยบ่เออ เล่นแล้วเนี่ย โอ้ยข่อย เล่นบ่ถนัดเด้อ ข่อยเล่นกาก เล่นกากเด้อ บ่เป็นหยังข่อยสิสอน
ทำไมฉันได้
นี่เห็นบ่ข่อยเล่นกาก
ของใส่ไม่ตั้งใจ
บ่เห็น ข่อยเล่นบ่กาก
อันนี้อะไรเนี่ย
เราดูคลิปวิดีโอกันดีกว่า
ดูอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย มันช่างฟินเหลือเกิน
เราไปดูวิธีกันเลยดีกว่า
จริงมัน ปล่อยเฉพาะออกไปแล้ว
ฟรีได้แล้ว
เอ้ย
โต และ
มันอีหลีเด้อ
43ก็
ไปโหลดกันเด้อ
เป็นเราไม่ดาวน์โหลดอ่ะ
คันบ่โหลด
อ้าว
แหลกเบิ่งเลย เออ ข่อยสิดูซ้ำทำไมเนี่ย
ไม่เล่นละกัน
เราเริ่มปล่อยยุทธภพกันเลย
เราจะได้ออกได้แล้ว
ก็พูดภาษาอีสานไม่ค่อยถนัดนะคะ
เพชรมาแล้วนะคะ มา
เห็นบ่
จิงกะเบลกันต่อ
ข่อยบ่ได้เล่นอิหยังเลย
พร้อมยังนะ พร้อมแล้ว เอาเย้
ไปห้อยกันต่อเลย เอ้ย ข่อยเป็นอิหยังเนี่ยทำไมข่อย เป็นบ้า โอ้ยใครสิ ฟ้าแตกแล้ว เฮ้ย เป็ด เมื่อวานเนี่ย ใครเจอ เป็ด น้อย อยู่กำลังขอ เอ้ยพูดภาษาธรรมดานั่นแหละ เอ้ยฉันเจอนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไอ้เป็ดเมื่อวานนี้นะ ฉันเจอแม่แกแล้วนะ แม่แกน่ะถามหาแกอยู่ ถามว่า ลูกลูกลูกหายไปไหนมา5 ล้านปีอะ ทำไมลูกไม่มาหาแม่อะ แม่รอลูกมา5 ล้านปีแล้ว ลูกไม่กลับมาหาแม่เลย แล้วเราก็ตาย นั่นไงนั่นไงเราก็ตายเชื่อนั่นไง เอ้ย อ๋อขออนุญาตใช้เพชรนะคะพอดีว่าเพชรเหลือ10 อัน อ้าย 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 เฟน เอ้ย แบตฉันอ่อนแล้วฉันต้องไปชาร์จแบตนะ
อ๋อตอนนี้ได้3
อ๋อเลเวล5แล้วนะคะ เลเวลอัปเกรด อ๋อมันปลดล็อกด่านให้แล้วนะคะ
ด่านแล้วนะคะ
เย่ อ้าวได้349นะ โอ้ยอะไรมาเนี่ย ฉันเบื่อนะเนี่ยฉันไม่เข้าโฆษณาอย่างนี้ ออกไปเลยชิวชิว อ๋อออกไปดิ ฉันไม่ใช่หมานะ ฉันไม่มันออก หรือว่าแกอยากตาย ทำก็ทำไปดิแต่ฉันโฆษณานี้นะ เฮ้ยใกล้จะออกแล้ว ใกล้จะออกแล้ว อ้าวค่ะก็ กากบาทออกเลย ค่ะก็สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะกับ อันนั้นสองอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ละ อันละค่ะก็ ได้ diamond ฟรีมาแล้วนะคะ มี diamond เหลือ9 อัน